<laughs> ทิ้งให้น้องนาย อยู่กับโอป้า เดินออกมา <laughs> เอาหลานเอง เฮ้ย สองน้าหลานไปอยู่ไหนเนี่ยมืดแล้วนะพี่น้องค่ะ 5 โมงกว่าเนี่ยมืดแล้วนะ ดูท้องฟ้าที่เนี่ย บรรยากาศยามแลง เลี้ยงหลานสองรุ่นสามรุ่น ไหวไหมคนโตก็อยากจะเล่น ไอ้คนเล็กก็โวยวายนะคะค่ำแล้วเนาะ พูดถึงบรรยากาศ เบอร์ เดี๋ยวนี้ปล่อยเด็กทั่วไม่ได้ อุ้ยพระจันทร์ บรรยากาศ น้องคะ ไหนอะเด็กๆ ไปเลาะหาเด็กๆกันนะคะ เด็กก็อยากจะเล่น ยายจ๋าชอบเล่น เขาเรียกว่าถ้าเล่นสโนว์เนาะ ชอบเล่นแบบ ที่เขาร่วงโรยด้วยอ่ะ นะคะ ตอนเขาโรยอยู่อ่ะ เอาไม่เห็นมีเด็กอ่ะ ไปไหนอ่ะ มาร์คพี่ยดา มาร์ค อ่ะเข้าไปทางไหนกันอ่ะ ไม่อยู่นี่อ่ะ เออ ลูกหลานไปไหนอ่ะ พี่ยดา อุ้ยทำให้มาม่าตกใจนะ โอ้โห ลงน้ำเลย เป็นหนอง โอ้ไปนั่งกันอยู่มุมนู้น เรียกทำไมไม่โวยอ่ะ พี่ยดา ไปกลับบ้านลุกมืดแล้ว
อีกแป๊บนึง
โอ้โห ยังไง นี่ไงมาทำวิดีโอ อุ้ยไปกิ้งหน้าบ้านเราปะ
Ik heb een kat.
อย่าไปกิ้งหญ้าตรงหน้าบ้านเราอะ ปะ
Nee, het is leuker als een publiek is.
เอาอันนี้ไปด้วยได้ไหม
อุ้มไปดิ ไปกิ้งดีดี op de tuin van onder voorland van de huis เนาะ
Kom hier.
โอ้ ปั้นเป็นตัวอะไรเนี่ย
Is dat kat?
โอ้
Ja, dan gaan ze nou de sneeuwbal op hem laten vallen.
อันนี้เป็นแมวหรือหมาเนี่ย
Ik zeg, ja.
แมว
โอเค
Ja, ik probeer, mama.
Jij kan je
Want...
onze huis van voorland นะปะ op de gras
Maar ja, maar daar kan ik niks maken.
อือ
Ik heb die... Kijk, dit hier heb ik een grote sneeuwbal gepakt.
อือ
Van onze...
ยูปิดคอแน็กให้แน่นหน่อยดิ
Ja, mama, die grote stuk hier heb ik van ons huis gepakt.
อือฮึ
Je weet toch dat daar zo achter de postbode is daar zo'n grote stuk blok, grote, wat noemt dat?
Ja อ่าฮะ Ja
S
Nee, grote stuk
Ja
เร็ว
sneeuwbal.
อืมอืม อืม
Een grote sneeuwbal van achter de brievenbus.
อือฮึ
Ik heb dat van mij meegepakt en dat gemaakt.
อืมเดี๋ยวอุ้ม
En dan verder rollen.
Kan je ook een foto nemen daarvan?
Ja
Dat heeft mij lang geduurd.
Ja
De armen duren wel lang om dat te plakken.
อือฮึ
Ja.
แก้มมุ้ยเลย
เอาเร็วมานั่งกันสองคนหน่อยดิ
Maar kan je een foto nemen?
Zitten zitten twee.
Kan je een foto nemen?
Ja.
Ah, kom hier maar, kom hier maar.
เอาเร็วเอา เร็ว
Kom hier. Kom maar, kom maar.
อย่าอยู่ไปนั่งด้วย
Kijk naar gezicht aan.
เฮ้ย หันหน้ามา
Ah, ja, dat nee.
เอา
Ja, meow, let's go.
อะไรมองหน้ามา เร็ ว
Oh, ja, dat bent doe. Langer hier blijven.
มานั่งนิ่งเล่นอยู่มุมนี้เอง
Ja, we hebben geen sneeuwbalgevecht gedaan, want jij dan?
เนี่ย
อ่าฮะนี่ตะลังอ่ะน้องนายโวยวายยาดา อย่าอยู่กิ้งเขาสิเนี่ย กิ้งให้มันได้หนาๆย่าหนูก็กิ้งไปสิคุกไปเลย ย่า
กางเกงเปียกเลยแล้ว
เอาเปียกช่างมันเดี๋ยวไปบ้านก็เปลี่ยนเปียกแล้ว
Voilà.
เกง
ว่ามันก็ต้องเปียกอยู่แล้ว
อย่าฝรั่งน้อยพรุ่งนี้ไปโรงเรียนใส่กางเกงสโนว์ไหมลูก
Voilà.
ก็นี่ไงกางเกงสโนว์
อันนี้ยีนไม่ ยีนธรรมดาลูก
<laughs> Maar dan,
<laughs> อย่ามีมือด้วย <laughs> อุ้ยปั้นสวยกว่าสุดนะเนี่ย <laughs> บรรยากาศท้องฟ้าพระจันทร์พี่น้องค่ะ เอ้ย
Nou, kan je nog een foto nemen?
ไหนอ่ะ
Gewoon van dit.
ก็แค่นี้แหละนะ มา แล้วมา
Kan dat meedoen en dan morgen een sneeuwman maken met dat.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเยอะฉันบอกว่าคืน นี้ลง
Nee, zij doet dat kapot.
Laat maar daarvoor หาอะไรก้มมาค่ะ นะละ
Ja, ze kunnen dat morgen... Ik hoop dat dat ding niet kapot gaat.
อือหือป้าพี่ยดาลูก
Maar ik het een naam geven.
ชื่ออะไร
Ja, dat doe dat terug in.
พี่ยดา
มิมี
Miauwski.
เมลวอสกี้ <laughs> โอเคไปกลับบ้านกัน
Miauwski. Ja.
บรรยากาศยามแลงพี่น้องค่ะโอ้มียาย
Heb je geen oren toetrokken?
เท่าๆมาเข็นถังขยะนะคะ
Nee. Ja, je hebt zijn oren afgetrokken.
ท้องฟ้า ยามค่ำที่มีสโนว์ แต่ถ้าจะให้สวยจริงๆนะชอบตอนที่เขาล่วงอยู่เนาะเดินเล่นด้วยสัมผัสล่วงด้วยนะคะ จะสวยงาม <laughs> ไปลูกกลับบ้านเถอะ
Sneeuwman op twee. Of sneeuwkatjes. Of kawa.
เดี๋ยวมาม่าจะไปดูรองเท้าอยู่หน่อย
Kenapa?
เดินกลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โหเย็นเจี๊ยบ เหมือนเข้าห้องเปิดตู้เย็นตู้แข็งเบอร์5เลยนะคะ แต่ก็สดชื่นเนาะลมเย็นโชยใบหน้า <laughs> เอา <laughs> ไอพี่อย่าขว้างแรงนักดิ
Ja, ไม่ใช่ของแรง
เออ
ไม่ใช่ของแรง
น้ำแข็ง
มองของฟ้าสีฟ้าสีคราม
Gewoon sneeuw.
มันก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะ
Ja.
อู้เย็นพี่น้อง เย็นเจี๊ยด
Nee, de maan is hard aan het schijnen.
เลยไม่ได้เอาถุงมือมา
Weet je wel?
จ๋า
De maan is hard aan het schijnen.
อย่าสวยนะ
En dan, gewoon, en dan.
ย่ามาเห็นแล้วพระจันทร์สวยใช่ไหม พระจันทร์สวย
Ja, daar nog handjes pakken.
ไปตั้งใจเดิน
Daarna ga ik het beste.
มีทางลง เนินบ้านมานิดเดียวนะคะ
Kom op, vrienden.
นี่
Nee, weet je nog vorig jaar, of een paar jaar geleden?
Yeah, your baby was ว้าอันนี้มันไม่หนาเท่าไงลูก <laughs>
ไหนล้าง หน่อย
Waarom heb je John 9 niet meegedaan? Die hebben hierop gelegen.
นี่โวยวายมากเลย ไม่เอามา นู่นอันนู้นนู่นอันนู้น
Ik moet nog één ding maken in de sneeuwwolf.
พอแล้วกบ
Oh, zie, dat is snel.
อ้าว นะ เด็กก็ไม่รู้จักร้อนจากหนาวพี่น้องเอ้ยเล่นกันสนุก ไปอย่างนั้นแหละ ทีนี้เดี๋ยวก็ป่วยทีเนี้ย นะฮะนู่นดูขอบสโนเหนือต้นไม้5 เซนได้นะคะ เนี่ย
มาม่า
อย่าลูก เอาหน้าจุ่มไปเลย ผิวสวย <laughs> ไม่จุ่มไม่จุ่มไม่จุ่ม <laughs> ฝรั่งน้อยไปไหนอะ bye bye boy bye bye boy เอา
Ik heb een sneeuwengel gemaakt.
<laughs> โอเค โอ้ย
Ik heb een sneeuwengel gemaakt.
ฮะ ยาลูก
<laughs>
<laughs> โอ้ลา ล่า
Ja, je moet erop klimmen.
อะไรกมอนค่ะนั่นละ กลับบ้านลูกอุ้ยลม ฮะ ปีนขึ้นไปแล้วทีนี้
Ah.
นี่ดูนี่ดูไม่ก้อยมาม่ามาม่าไม่ได้ใส่เสื้อกันฝน ได้ได้เบบี อุ้ย <laughs> อยู่ตอนเล่นมันสนุกนะเวลาเข้าบ้านแล้วก็จะบ่นโวยวายหนาวนะคะ ฮะ ฮะ คักหลายเด้อนะหลานพี่น้อง <laughs> มีคู่ดื้อเลี้ยงคู่กันมาตั้งแต่เล็กนะฮะ ลากสเลวเล็กๆก็คู่กันเนาะ มักซิม4 ขวบ กยาดาเกิด ตอนนี้ยาดา8มักซิม12นะคะ ห่างกัน4 ปี
Puntje is perfect.
น้าหลานคู่นี้ ข้างบนน่ะสวยมาก
Puntje.
ยะ
Ja, nee, dat mooi. Dat is echt perfect.
ไหนยะตาเฟอ
Nee, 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 no touch it. No touch it.
ยะ
No, no touch it.
โดนตัดสิทธิ์ <laughs> ยะสวย
Ja, nee, dat is perfect. Dat is mooi.
สวยลูกเหมือนอยู่กับเก้าอี้เลย
Nee, dat is zo mooi dat ik het doe laten. Ja, dat zeg.
ยะ เอาไว้เล่นพรุ่งนี้ลูกโอเคอะไร ก้ม
Ja, dat is het al gedaan.
ได้กินเจีย
Ja.
นะยะ
Ah!
ปีละครั้งนะคะครั้งสองครั้งนะ โอ้ no <laughs> แดงๆอย่างนี้เอาน้ำแดงมา ราด
Nee, ik doeด้วย
โอ้ no นะคะ ไปแล้วพี่น้องค่ะบ๊ายบายเด็กๆได้ดา ได้ดาเด็กๆ